หน้าที่ความรับผิดชอบแสดงถึงความยุ่งยาก แสดงถึงระดับ ตัวปริมาณ นะ แสดงถึงจำนวน ซึ่งประกอบด้วย2ส่วนก็คือปริมาณงานกับตัวมาตรฐานงาน ที่จะมาใช้ในการคำนวณจำนวนตำแหน่งที่ต้องการ นะฮะ วัดงานก็คงไม่เป็นไรอันนี้ก็คือมาดูแต่ละขั้นตอนว่าทำงานอย่างไรแล้วก็ ต่อหนึ่งชิ้นเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นี่ก็คือวิธีการวัดงานนะครับ การวัดงานเนี่ยใช้ได้หลายรูปแบบบางงานเนี่ยมันจับเวลาไม่ได้อะนะอาจจะต้องใช้ประมาณการก็มีใช่ไหมฮะอย่างเช่นงานวิจัยอย่างเงี้ยนะอันนี้อาจจะต้องใช้ปริมาณ ใช้วิธีการประมาณการ นะฮะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยอย่างเช่นงานสารบัญงาน รับนักศึกษางานการเงินอะไรก็แล้วแต่อันนี้บันทึกเวลาได้ใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยจะชัด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของจับเวลาเรื่องข้อมูลมาตรฐานถ้าเกิดมีอย่าง เคสของมหาลัยเนี่ยอาจจะแบ่งเป็น2หรือ3ส่วน เช่นส่วนที่1ก็คืองานบริหารทั่วไปใช่ไหมฮะอันที่2งานสอนใช่ไหมฮะ นะแล้วอาจจะอื่นๆก็แล้วแต่ที่จะมีตามมานะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าอย่างเคสของงานการสอนเนี่ยเรามีมาตรฐานอยู่แล้วถูกไหม นะมาตรฐานของการ อะไรอะ จัดห้องเรียนการจัดหลักสูตรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นมาตรฐานในการที่จะกำหนด ตัวกรอบอัตรากำลังได้ใช่ไหมส่วนอื่นๆถ้าเกิดเป็นงานสนับสนุนงาน บริหารทั่วไปเนี่ยก็ใช้วิธีของเรื่องของการบันทึกกับการจับเวลาได้ นะ บอกไหมฮะเช่น1ปีเนี่ยเขารับหนังสือเข้าออกเท่าไหร่เนี่ยเรามีบันทึกอยู่ถูกไหมฮะดูจากตัวนั้นได้สถิติ นะการกำหนดจำนวนตำแหน่ง หรือที่เราเรียกว่าก่ออัตรากำลังเนี่ยนะว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ระดับไหนเนี่ยหมายถึงว่าการกำหนดให้มีตำแหน่งในจำนวนที่เหมาะสมกับหน้าที่ความรับผิดชอบและปริมาณงาน มันจะมี2ส่วนนะหน้าที่ความรับผิดชอบกับตัวปริมาณ นะ วิธีการเนี่ย มีหลายวิธี ทีนี้เราต้องคำนวณจำนวนให้ได้ก่อน นะแล้วค่อยมาเกลี่ยข้างใน เพราะอย่างที่บอกบางจุดเพิ่มบางจุดลด ก็ต้องมาเกลี่ยกัน ในเบื้องต้นซะก่อนยกเว้นเกลี่ยแล้วไม่พอเกลี่ยนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าโอเคว่าวันนี้ต่อให้บางทีเนี่ยอยู่ที่เดิม จริงๆเนี่ยไม่พออยู่แล้วแต่ว่าตำแหน่งงานอย่างนี้ต้องไปใช้ที่อื่น นะฮะ ตำแหน่งนี้เนี่ยในกองในสำนักนี้ในคณะนี้เนี่ยไม่พออยู่แล้วแต่ต้องตัดไปเพราะว่าตำแหน่งนี้เหมาะกับงานของที่อื่น ก็ต้องทำ ไม่ใช่บอกว่าโอเควันนี้เนี่ยไม่พออยู่แล้วไม่ตัดไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยตำแหน่งนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ที่นี่แต่ไปใช้ที่อื่นได้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือการเกลี่ย นะฮะ แล้วก็ในภาคราชการเนี่ยณขณะนี้เนี่ยพยายามที่จะบอกว่าเดิมราชการทำให้หมดเพราะเดิมเอกชนเขาไม่มีอ่ะมันเขาเรียกอะไรน้อยใช่ไหมฮะหรือว่ายังไม่แข็งแรงพอ รัฐทำให้หมดแต่วันนี้เอกชนเข้มแข็งเยอะมาก เช่นโรงพยาบาลเงี้ย ถามว่าเมื่อก่อนใครจะมาเปิดโรงพยาบาลมันไม่มี เดี๋ยวป่ะ นะ วันนี้จะมีแล้ว แลบอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเอกชนไม่มีวันนี้มีแล้วใช่ไหมฮะ งานทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเดิมไม่มีเราก็มีผ่านลงทำแต่วันนี้มีใช่ไหมฮะเรื่องรถอย่างเงี้ยนะเดิมเอกชนเขาไม่มีมาให้เช่าแบบอย่างนี้เนี่ยวันนี้ก็มีแล้ว นะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคงต้องบอกให้ได้ว่างานบางงานเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำเองก็ได้ประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ย บางทีไปจ้างเขายังดีกว่าเลยนะ นะประชาสัมพันธ์เองเนี่ยบางทีก็ บอกว่างบจำกัดคนมีน้อยมันก็เลยทำไม่ได้ เอาเงินตรงนี้ไปจ้างเขาทำดีกว่าไหมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะบางทีอาจจะดีกว่านะ แล้วก็ พยายามที่จะ เขาเรียกอะไร งานที่ เขาเรียกอะไรเป็นรูทีนทั่วๆไปอ่ะบางงานอ่ะอาจจะไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมครับอย่างงานพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ ไม่อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ใช่ไหมฮะ นะก็ใช้วิธีจ้างก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยอย.เนี่ยเขาใช้นักวิชาการอาหารและยามารับ อะไรนะเวลาเราไปขอใบอนุญาตจดทะเบียนยาอาหารอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่า ตั้งโรงงานผลิตยาผลิตอาหารนะฮะ บอกว่าเราต้องไปกรอกใบเนี่ยนะเขาใช้นักวิชาการอาหารและยาคือจบเภสัชมานั่งรับกรอกอย่างเงี้ย มันคุ้มเปล่าไม่รู้นะ เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่เอามานั่งตรงนี้ก็จะไปรู้ไงว่ามันถูกผิดบอกว่าอ้าวถ้าคุณออกแบบดีๆมันก็ สามารถที่จะได้แล้วคุณไปเอาไอ้แบบเนี่ยมาตรวจไม่ดีกว่าเหรอแทนที่มานั่งรอกรอกแล้วมานั่งอธิบายอ่ะถูกป่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็ต้องมีวิธีอ่ะนะไม่งั้นเสียเวลาตายเลยนะ เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์การแพทย์กับเจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์นะถ้าเราบอกโอเคว่าวันนี้ไม่จำเป็นต้องมีเจ้าพนักงานวิทยาศาสตร์การแพทย์สมมุตินะนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ต้องมาล้างเครื่องมือมาเตรียมอาหารเองอย่างเงี้ยเสียเวลาไหม ใช่ไหม บางทีมันต้องเสกต้องดูว่างานอะไรควรจะเป็นยังไงนะครับ นะแล้วก็กำหนดประเภทงานที่จำเป็นต้องใช้วิชาชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เฉพาะต่างหากนะครับของเราอาจจะไม่มี ที่ผมไปทำที่การบินพลเรือนเยอะมากนะฮะเพราะว่าเขาต้องมี license จาก ICAO ICAO นะฮะ แล้วก็ควรจะต้องมีระบบการตรวจสอบทบทวนการใช้กำลังคนด้วย นะครับ ตรงนี้เนี่ยกพ.กำลังสร้างระบบเขาเรียก manpower audit ขึ้นมานะก็คือว่า โดยฐานของกฎหมายเนี่ยก็คือกพ.เขาจะกระจายอำนาจนะฮะให้กับอกพ.กระทรวงเขาไปจัดตำแหน่งได้เอง ตอนนี้เนี่ย จะขอตำแหน่งอะไรมาจำนวนเท่าไหร่ประเภทไหนจำนวนอะไรระดับอะไรเนี่ยนะไม่ต้องขอมาที่กพ.อาศัยอำนาจของอกพ.กระทรวง ทำได้เอง โดยกพ.เนี่ยสร้างคู่มือเครื่องมือไปให้นะฮะแล้วก็ไปทำได้เอง แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถามว่าทำได้เองแล้วเนี่ยมันจะผิดฝาผิดตัวอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้นะก็ต้องมาดูใช้ระบบ post audit แทน นะฮะว่ามีการ bias ไอ้ สิ่งที่ทำหรือเปล่านะครับ นะอันนี้ก็คือรายละเอียดพื้นฐานนะครับก็ต้องดูว่าถ้าเราจะ จัดตำแหน่งกำหนดตำแหน่งนะฮะว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ต้องมามีพื้นฐานรายละเอียดก็คือข้อมูลเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบวัตถุประสงค์เป้าหมายนะครับของหน่วยงานนะแล้วก็การจัดแบ่งงานของหน่วยงานอัตรากำลังเดิมที่มีอยู่เดิมนะฮะ อย่างที่บอกว่าตอนที่ทำเนี่ย ผม ถึงแนะนำให้ทำเรื่องโปรไฟล์ของคนก่อน ว่าที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ย มีอะไรบ้างต้องรู้ นะฮะ แล้วก็บางทีเนี่ยจากฐานการที่จัดกรอบใหม่แล้วเนี่ย บางทีต้องโยกต้องอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องทำ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ กำหนดเป็นเกณฑ์ไหม เหมือน rule of thumb มาฮะ <laughs> ว่าถ้าเกิดมีหน่วยงานลักษณะ ที่ค่อนข้าง fix คล้ายๆกันเนี่ยนะ กำหนดเลยกติกาว่าถ้ามีหน่วยอย่างนี้เกิดขึ้นต้องมีกรอบ เป็นเท่าไหร่แต่อันนี้ต้องคิดให้ดี ยกตัวอย่างนะ อะไรเดีย ของเรามีโรงพยาบาลนะฮะ มีใช่ไหม วอร์ดอย่างเงี้ย <laughs> วอร์ดผู้ป่วยอะฮะ นะกำหนดเกณฑ์ว่าจำนวนเตียงเท่าไหร่จำนวนผู้ป่วยเท่าไหร่จะต้องมีพยาบาลกี่ ระดับไหนกี่ตำแหน่งอันเนี้ยกำหนดเป็นเกณฑ์ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่เกิดขึ้นวอร์ดนี้ใส่ไปเลยเกิดขึ้นอย่างนี้ใส่ไปเลยนะฮะหรือคณะก็แล้วแต่นะ งานบริหารทั่วไป นะถ้าบอกว่าโอเคกติกา minimum เนี่ยก็คือมีปริมาณงานเท่านี้ใช่ไหมครับมีจำนวนตำแหน่งก็คือ อะไรฮะ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปจำนวนเท่าไหร่ ธุรการเท่าไหร่การเงินเท่าไหร่เป็นกติกา fix ว่าแต่ต้องตัวงานมีเท่านี้จริงๆนะ ว่าไหมฮะก็คือ ทำเป็นหลักเกณฑ์ขึ้นมาเลยสำหรับหน่วยที่มันลักษณะคล้ายๆกันที่มันมีอยู่หลายๆที่ ทำได้ โอเคไหม ก็คือทำครั้งเดียวแล้วต่อไปถ้าเกิดเกิดขึ้นก็เอาเกณฑ์นี้ไปสวมได้เลย นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะกำหนดกรอบการทำงานโดยอิงเกณฑ์นะครับ นะแล้วก็ หน้าที่รับผิดชอบของตำแหน่งอันนี้จะ เป็นเฉพาะ ตำแหน่งค่อนข้างเฉพาะแต่ที่ เขาเรียกอะไร back to the basic นะก็คือมาตรฐานกับปริมาณ สองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหลักเลยไม่ว่างานไหนก็แล้วแต่ใช้ได้หมดแต่เพียงแต่ว่ามันจะยุ่ง และใช้เวลาเยอะเท่านั้นแหละ นะแต่เป็นหลักที่ควรจะใช้มากที่สุดอะ แต่มันเสียเวลาเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย